ราดน้ำจิ้มลงเลยนะจ๊ะทุกคนอ้าตัว จะแซ่บ สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิมากิน ตำกุ้งสดๆเนาะนี่นี่ อันนี้คือสดๆเลย
สดสำใด
ฝีมือ ฝีมือบ่าวเพิ่นเนาะ <laughs> มื้อนี้เสื้อแดงบ่ได้นัดกันได้
บ้านนี้
ไม่ได้นัดกันได้แล้วเอ้ากำลังสิเข้าคลิปแล้วเอ้าคือดวงสีแดงคือกัน
อืม
บง
มามามาตัว
คออย่างเดียวจะหวาดขา บ่กินสุกเลย ฉันน่ะเขาจะว่าปอบอืม
เอาอีกแล้ว
อืมอืม
ได้ปะ
อืม
ลองอยู่ บ่เคยกิน มันดีไปเท่านั้นเนี่ย
อืมอย่าว่าตอนนั้นก็
อืม
อืม
กินแล้ว
อุ้ยแมวมา
อืม
ต้องเอาใส่ผักบ่
อ่ะอืม
มาเด้อทุกคนยังในโอกาสอย่างมันเนี่ย โอกาสยาก ก็แบบน้ำเข้มข้นขนาดเลย อืม <laughs> ตัวป่วนมาแล้ว
เนื่องในโอกาส
อืม
เลี้ยงส่ง
นี่
เพิ่นสิส่งไปนี้แล้วมื้อนี้ มื้อสุดท้ายเด้อมื้อนี้เด้อ
อืม
อืม เนี่ย
หวาน คือแก่นยักเงาเนาะ
อืม โอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ยสะบัดคอก็จะบาดนึงอืออือ
แซ่บอยู่ผู้เดียว
อืม
ยำมาอีกวันหนึงไกลเพิ่มไม่เห็นโห อืมเอาไปลงอืมยื้อเอาไปเนี่ย
โคตรเผ็ดเลย
เลี้ยงส่ง
บ่เผ็ด
เลี้ยงส่งหยัง
หืม
มันสิไล่คนนี้แล้วมื้อนี้ มื้อแรกมันก็ไล่คนนี้อะ
เลี้ยงส่งคนที่ไปเฮียนต่อ
ไล่หนีบ่เบียนต่อ
อืม ไล่นี่ไปจ้ะ
ครับ
อืม
ถ่ายกล้องเพิ่นบ่ลึกมาลักบ่ลึกบ่ลักแต่ละมื้อมีไล่หนี
มือกอง ให้ไรมือกองนี่
อืม สุเจ้าเพชรบ่
คน
แสบคอลงเจอตอนนี้
แสบคอจิ๋ว
ป้าสุดยอด
เบิ่งขอสดจักบาทเด้อ
โคตรเผ็ดเลย
อืม
อืม
มีผักคะนะ
อืม
รู้สึกว่ากระโตกมันก็ลงเลงลงเลงอยู่เนาะ
ความลงอยู่นะ ไม่กิน
เจ้าเตยเอ้ย มาเด้อ
เตยไปหน้ามาเนี่ย
มากกระช่างกินเพื่อกินเพื่อ
อืม
อืม เผ็ด
อืม
ป้าดเตอพี่น้องเผ็ดขนาดเลย
เผ็ดเผ็ด อืมเบิ่งไงมักพริกเยอะจังมากเนี่ย
โอ้โหร้อยมากตามอายุเด้อ อืม อืม
อืม อืม อืม เผ็ด
อืม
บ่ย่านนะ
แซ่บพอ
กระเพาะก็กระเพาะแต่งล่ะ ฟังเสียง ฟังเสียงกระเพาะหน่อยกว่าแดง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 กระเพาะเล็ก
ทีเด็ดคนขี้โมเด้
แซ่บพอ อืมบ่เผ็ด
กระเพาะเล็กกระเพาะเล็ก แต่ง
แมว ลูกให้กินนะเอาเอากัน ปลาตัวทุกคน
อืม
เผ็ดเกินแท้
อืม
มันใส่กรอกแล้วค่อยป่ะนี่ประเภท เวียงทรง
ขอบใจเด้ออุปถัมภ์ เจแนนคือเก่า อืม
เฮาเฮาเว้ากันแต่เมื่อวานว่าว่าอยากกินน้ำตำกุ้งสด นั่นเนาะ
อืม นอนคัดจนได้กิน ลึกดี อืมบ่มีแนวไปทิ้งหัวเนาะ
ว่าสิเว้าก็เว้าบ่ได้เผ็ด
สะบัดขอเลย เออแต่มันก็ขอว่ะ
โอ้น้ำแบบเข้มข้นขนาดเลยทุกคน
ขอดีเลย
อันนี้เขาสิใส่เป็นปลาแดกปรุงเนาะ ปลาแดกกวดนะของของไทยอ่ะ สูตรของไทยเนาะ แม่ยังก็โฆษณาด้วยจ้ะ
สปอนเซอร์เข้านะไหม
อืม
กา แมวหนังย่องย่อ ประแดก จีเพิกมาเด้อจีเพิกอืม
อืม
อืม
กินกุ้งสดไปตัวหนึ่ง นั่นเพชรให้บัด
ลอย มัน มันยังไงของมันยังก็ มันยังก็ อืมงอได้ขี่รถแรง กินเพชรเนี่ย โซเฟอร์จอดโซเฟอร์จอด
ทำยังไง
อืม ปลาเผ็ดกระกระดอก
บันไดหอนหักเป่ามันเพชร
เผ็ดแต่กินต่อบ่หยุด
อืม หยุดไปได้ หยุดไปได้บ่
ไปลวกยัง ไปเลยไปสตู
อืม
เลือกมั้ย
หืม
หลายเกินจะกินเบิด
ที่กินอยู่
เบิดเบิด
เบิด
เอาสตูเลยกินนะ
อืม
ลกหน่อยเพราะ
ไปลวกอีก
หน่อไม้ต้มแซ่บ
ไปได้ไหม บัว
ๆอืม ไม่รู้กัน
โอ้กระเพาะแต่งกับบ่อยากไหวแล้ว อยากเกิน
ได้ตามอายุเลยตีหมักเผ็ดหนึ่ง
ซื้อมา หาพัน
ใส่จนหมด
บวกของอยู่เพื่อนอีก เตาะหนึ่ง
อือหือ ต้องจับผักแน่เนาะ
เผ็ด
อืม อืม
อืม
ให้เลยเด้อ
มีอย่างแดงๆ
หมักเผ็ด
บ่เป็นกุ้งลวกเด้อ เผ็ดล้วน
โอ้โหนะ
ๆอืมกระเพาะแต่งกับบ่อยากไหวแล้ว ห่อนจวดจวดกระเพาะแต่งเลย
ให้ หากินน้ำกันเลย
ได้น้ำเย็น
น้ำเย็นนะ อืมฮึ เดี๋ยวตูบไปให้ก่อนบ่นะ
ให้ก่อนเลยให้หลังกล้อง
เยี่ยมเยี่ยมเลย อืม แต่บ้านนี่เพชรผสมน้ำ
น้อยไป
เพชรเพชรเพชรผสมน้ำเจียว
น้ำมา
อืม
อืมเอา
คนมันหล่อนะก็เลยอยากนั่งใกล้อะ สลือ
เรื่องไกลเนี่ย
หมดแล้วผู้สาวกับเจน
อืม
เผ็ด
เห็นว่าหลอกไอ้นางไกลเนี่ย
ผู้สาวเห็น ปีมันเหน่นเขา
มามามา มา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 
ลวกไป น้ำต้มไหม
แพง
มา กระเพาะแต่งกับไว้แล้วกันดูนะ
บกะ มาเพชรล้วนๆหน่อย
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อืม
ยังบ่หมดเนาะทุกคน ยังโตอ่ะ ยังหลายโตอยู่ เพชรแห้งเพิ่นบ่ไหว
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
น้ำน้ำน้ำ น้ำ บุญมาติ่งกระติกเลย ป้าแต่บ่เคยกินเผ็ดปานนี้เด้อ
บ่แม่นมันอากาศมันร้อนแน่
คือจะเกิน คือจะเกินฮะนะ
ตามเลเวลอ่ะ
ไปให้หลังกล้อง
อีสังอันนี้
อ่ะก่อนดอก เออกินน้ำเย็นเข้าไปแล้วหายแวบเลย เนาะ
อีกจักหน่อยก็เผ็ด
แสบท้อง
กินต่อไปนี่ทุกคน กุ้งโลหนึ่งเนาะเขาซื้อมา กุ้งโลหนึ่งสามคนบ่หมดป้าดโต มันก็จะเกินแต่ว่า
ผู้หนึ่งก็ได้กินแต่สามโตกินกัน อีสัง
มันพอจะมีอันนั้นกินรส อย่างก็จะมันเป็นอย่างข้าว ประตูเขาจิความใจเย็น
อืม เกิดเลเวลเลยเด้นี่
เฮ้ย มาตัวสุดท้าย มาย่ะ
อืม
เบิ่งเอาน้ำมาเพชรเอาให้
บ่แม่นเอาน้ำเป็ดไปเกลือกใส่น้ำเจียว อืม อืม
พาพากันให้เลย หยุดบ่ได้หยุดบ่ได้ หยุดบ่ได้แล้วเด้อ กินต่อไม่รอแล้วอันนี้ไปลวกมาใหม่เนาะ นี่ มันดิบกินบ่หมด
บ่เผ็ดได้บัด
เอาลวกน้ำมันพอบ่
บ่
ตู้บ่เข้าน้ำแล้วบดเป็ดแห้งตอนนี้ ทุกคน
แซ่บกว่าเก่าเพราะว่าบ่เผ็ด
เอาไหมเอา
พี่สมองมันอยู่พี่
เอาบ่ อืม แซ่บ หอนหน่อยนึง เห็นไหม
เสียนข่าวมา
ยับเข้ามา
โอ้ยกระเพาะแต่งก็บ่จะไหวแล้ว
กินโลดบ่เผ็ดมัน
กระเพาะแต่งก็บ่จะรอดละ
สดน้ำไม่คือไฟเนี่ย โอเคเนาะ
หนามันสุดเรื่องเดียว
แต่ได้กินเข้าไปรู้สึกว่าเพิ่นสิแพ้กุ้งเพิ่นเนาะหน้าเบ่งๆ บ่ว่าดิ ป้ากุ้งโลหนึ่งก็กินหลายกว่าหมู่จ้ะวะ
อืม สมุนจัดการ จัดการลูกสมุนอืม
อืมเดี๋ยว ลืมหมักแต่ง
อืม
ดู ลืมหมักแต่ง
ยาไว้ต่ำนะ
อุตส่าห์ซื้อหมักแต่งมาทุกคน ว่าจะเอามากินกับครับ กินจนอิ่มจนคืดออกอือหือ เสียดาย เอาไว้ตามกิน อืม
อิ่มแล้วเด้อครับบ้านนี้
นี่แหละบ้าจ้า
อิ่มแล้ว
ครับสุดท้าย อืม ต้มหัวมันเนี่ยครับ
อืม เขาบอกเขากินหยัง
เนี่ย
บาไหลคืออ่อนน้ำยกขนม
อืม ใส่กันเนาะ
มันเป็นอันนี้ขนม
อืม อิ่มแล้ว บ่หมดเลยนี่ยังอยู่ เดี๋ยวค่อยจะเอาไว้ซ้ำเนาะอีกเนาะ <laughs> ไว้ซ้ำอีก <laughs> เอาไว้กินอีกเนี่ย หลายตัวเติบ <coughs> นี่บ่ จะได้สมใจยาก
มันจะอยาก
บ่ใจ
ขอใจ
<laughs> โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อ บ๊ายบาย
อืม
สำบายดีพอกันคลิปหน้า และที่สำคัญเนาะก็ขอขอบใจทุกคนเด้อที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะแล้วก็
เกมบัง เกมบัง
ฝากกดกระดิ่งให้ในเด้อ
กิ้งกิ้ง